บอกแล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ ไหนใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร,รอบใหม่เ<ๆ>ชื่อว่าหลายคนพลาดสิทธิ์ในการรับนะคะในส่วนของบัตรคนจนเพราะว่าโดนตัดสิทธิ์ในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆค่ะซึ่งทางรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดสิทธิ์ลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนมกราคม2 5 6 9นนี้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเงื่อนไขนะคะของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก่อนที่จะมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขใหม่ทั้งหมด คาดว่าในเดือนมก,กราคมนี้พี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุสปาีขึ้นไปมีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์วัดการแห่งรัฐรอบใหม่สามารถลงทะเบียนได้ค่ะส่วนรายเก่าจะต้องทําอย่างไรเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและว,วันนี้นะคะข่าวดีสําหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์วัดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีไรายได้น้อยถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อม กันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีไรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิัสดิการแห่งรัฐที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะกลายเป็นกลุ่มตกหลน่นรอบการโอนซ้ําสําหรับการรับเงินสงเคราะห์เดือนละ100บาทย้อนหลัง8เดือนรับสูงสุดที่800ร้อบาทบัญชีกลางโอนตรงโอนเงินเข้าบัญชีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสําหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปปีขึ้นนไออยู่ใรบการอนซ้าได้รับ สิทธิ์ริการ่่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนและเกิดก่อนวันที่31สิงหาคม2508เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วหรือว่าบัญชีบุคคลอื่นบัญชีร่วมนะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีให้เรียบร้อยและหากใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินค่ะ 24, 24พฤศจิกายนแล้วก็24ธันวาคม2 5 6 8จะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสิทธิการแห่งรัฐรอบใหม่ชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยให้ความสนใจและรอคอยติดตามการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่อย่างแน่นอนวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเงื่อนไขเดิมนะคะในส่วนของบัตสรสิทธิการแห่งรัฐก่อนที่ทางกระทรวงการคลังจะมีการปรับระเกณฑ์ใหม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนมกราคม 2,

ซึ่งก่อนอื่นนะคะกระทรวงการคลังเตรียมที่จะปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่แน่นอนประมาณเดือนมก,กราคมแต่คุณสมบัติที่ได้รับสิทธิก่อนหน้านี้นะคะ1ท่านต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุส8บปปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีไรายได้คนละไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อปีภายในครอบครัวมีไรายได้เฉลี่ยไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีด้วยแล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีนะคะ แล้วก็ต่อ,อครอบครัวไม่เกิน1นึ่งแสบาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะ ต้องไม่มีในส่วนของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ถือครองที่ดินเกิดจากเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังกําหนดเท่านั้นนะคะและต้องไม่มีบัตรเครดิตต้องไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่1.5ล้านบาทขึ้นไปและต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปต้องไม่เป็นพระพิสูจนมสเนนผู้ต้องขังหรือว่าบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักง,งานราชการผู้รับบำเหน็จบำนาญรายเดือนผู้รับบำเหน็จในส่วนของบำนาญด้วยนะคะข้าราชการ าการเมืองรวมไปถึงสวและสสด้วยค่ะเอาละค่ะนี่คือเกณฑ์นะคะในส่วนของการลงทะเบียนทาบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะในส่วนของท่านโคศกรัฐบาลนะคะคุณสิริพงษ์อังคสกคุลเกียรติก็ยืนยันว่ารัฐบาลเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนทาบัตรคนจนรอบใหม่อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราปติดตามค่ะกระทรวงการคลังก็มีแนวคิดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสปีแล้วไม่ได้ทบทวนค่ะ ปีนี้จะมีการทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่มก็คืออาจจะมีบางคนที่เหมือนกับว่ารายได้เกินเกณฑ์ต้องแกรดละต้องออกก็ต้องออกอนะครับแล้วคนที่เป็นคนจนแล้วยังไม่เคยได้อาจจะได้เข้าก็จะได้ลงทะเบียนใหม่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ